สาธุ ก่อนถวายของรับฟังนี้หน่อย เรื่องคนเราที่เกิดในโลกนี้ มันก็เจอ ส่วนที่เขาทั้งหลายเจอกันอยู่ เรื่อง แสงอาทิตย์ แสงจันทร์แสงดาว มี บิดามารดาญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง สังคมทั่วไป ทั้งนั้นนี่เรียกว่า ตอนเกิด เรามาลำพัง แม้มี ที่เป็น ลูกแฝด พี่น้องเกิดก็คนละคน และตอน จากโลกนี้ไปเหมือนกัน จะมีการตายหมู่ก็ดีตายเดี่ยวก็ดี ก็ร่างใครร่างมันจิตใครจิตมัน ในโลกนี้ยังมี อย่างน้อย ก็มี ญาติสนิทมิตรสหายทั้งคนไป ยังมีครูบาอาจารย์มีเจ้าสงฆ์ สามารถที่จะ พึ่งได้ตามสมควร เฉพาะเรื่องพึ่งศาสนา แต่คนที่จะได้ที่พึ่งนั้น นอกจากเรื่องที่เกิดมาแล้ว ก็ต้องขวนขวายเหมือนกัน เช่นไปโรงเรียน ไปทำงาน ไปวัดไปวาอะไรต่าง ก็มีสังคมอยู่ตามสมควรอัตภาพ แต่ลงท้าย เมื่อจากโลกนี้ไปแล้ว ก็ในเมื่อเราอยู่โลกนี้ มันมีกาย มันมีตา มีหู จมูก ปาก มันก็สัมผัสในเรื่องภายนอก ได้พบสิ่งต่างๆ ทั้งแสงอาทิตย์แสงจันทร์แสงดาวเนี่ย แต่ถ้าบอกว่าเวลาจากโลกไปแล้ว ทุกอย่างมันมืดหมดเลย จะมีบุญเท่านั้นละ เมื่อคนมีบุญมันสว่างภายใน มันก็มีหนทางสว่างส่องไปส่งสุคติ แต่คนไม่เตรียมบุญไว้ ตรงนั้นแหละ ไม่มีใครติดตามไปช่วยโลกหน้า บุญไม่ทำเอาไว้ ไม่เคยรู้จักพุทโธธรรมสังโฆ ไม่เคยทำบุญที่ไหน หรือทำบาปมาก ใจมันก็คิดถึงทางด้านที่ว่าบาปมากบุญน้อย บุญอาจจะทำเหมือนกันแต่ถ้าบาปมากกว่าแล้ว ส่วนบาปมันก็ดึงลง อย่างที่บอกว่า เราพิจารณาตามเหตุผลว่า ทำทานจิตสูงเหนือโลภ รักษาศีลจิตสูงเหนือโกรธภาวนาสูงเหนือหลง เมื่อมันสูงขึ้นทุกวันทุกเดือนทุกปีแล้ว ชาติหน้าจะจะต่ำลงได้ไงล่ะมันต้องสูงขึ้น โดยเหตุผลของการทำต่อเนื่องที่ฝ่ายดี ฝ่ายตรงข้ามเหมือนกันถ้าโลภมากก็ต่ำลงกว่าโลภ โกรธมากจิตก็ต่ำลงกว่าโกรธ หลงมากจิตต่ำลงกว่าหลงแน่ เมื่อมันมีบาปมาก วันนั้นเราไปหน้า จิตมันก็ต่ำลงต่ำลง ลงท้าย ท่านบอกว่ามันก็มีสุคติสูงขึ้น ทุคติต่ำลง ไปโลกของบนก็ขึ้นไปสู่เทวโลกพรหมโลก พระเจ้าพระนิพพาน ต่ำลงไปสู่เดรัจฉานแปดประการนรกเรียก นอกจากพระเจ้าแสดงแล้ว วาจารย์ที่เป็นนักภาวนา ผู้ทรงศีลทรงธรรมทรงฌานแล้ว ก็บอกให้เชื่อพระเจ้าดีกว่าว่า คนในโลกนี้ก็ต่างกันด้วยฐานะฉันใด ถึงจิตใจก็ดี ความอยู่ก็ดี ทุกข์ยากหรือสุขก็ดี ไปโลกหน้า ถ้ายังต่ำอยู่มันก็ลงต่ำทุกขติ ถ้ามันสูงมันก็ลงไปข้างหน้า เพราะนั้นเมื่อเรา มาวัดวาได้ยินได้ฟังแล้ว มองดูหลังเราก็ได้ให้ทานรักษาศีลภาวนามาพอสมควร จะเป็นที่ไหนองค์ใดก็ได้ แต่เมื่อเราไม่ศรัทธาแล้ว เราก็จะเห็นว่า เราก็ไม่เสียทีเป็นเจ้าพุทธที่เข้าใจเรื่องของ การเสียสละทำทานเสียสละรักษาศีลเสียสละ ภาวนาเสียสละแต่เสียเสียเพื่อได้ก็มา แต่คนที่ได้เล่นกับนั้นได้กินเหล้าเมายาได้โกงอะไรเนี่ย มันได้เพื่อเสีย ฝ่ายได้เพื่อเสียมันก็ต่ำลง เสียเพื่อได้ก็สูงขึ้น อันนี้เป็นข้อคิดให้เราพิจารณาต่อ จากนั้นแล้วเดี๋ยวก็ตั้งใจรับพรพระต่อไป ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรน